ใหม่ดาวิกาเผยภาพเซตใหม่สุดจึ้ง เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยเบลเยียม อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่เพราะนอกจากจะมีผลงานการแสดงละคร และพรีเซนเตอร์ออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เดินสายออกงานอีเวนต์รัวๆ ในลุคใหม่โดนใจแฟนๆ อย่างผมสีส้ม ล่าสุดใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความปังหลังสวมเครื่องประดับจากแบรนด์ดังอย่างบูการีท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า เหมือนภาพวาด เหมือนหลุดออกมาจากนิยาย โอ้โห สวยมาก สวยแบบไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว โอ้ย สะใจ สวยมากค่ะ สุดๆ ลูกรักพระเจ้า stunning งานนี้ก็ทำแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะภาพเซตนี้สวยออร่าหนักมาก เรียกได้ว่าสวยไม่มีที่ติราวกับภาพวาดเลยทีเดียว แม้ต้องบอกเลยว่าสีผมใหม่สีนี้ส่งให้สาวใหม่สวยปังขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย และนอกจากจะสวยปังขึ้นกว่าเดิมแล้ว เรื่องงานก็ขาขึ้นสุดๆ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้บินไปร่วมงานอีเวนท์ที่เกาหลี ก่อนจะบินไปร่วมงานอีเวนท์ที่เวนิส ประเทศอิตาลี และบินกลับมาที่เกาหลีอีกครั้ง จนแฟนๆ ต้องส่งกำลังใจให้รัวๆ หลังทำงานแบบไม่ได้พัก ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามภาพความสวยนอกจอของสาวคนนี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามที่ Instagram ดาวิกากันได้เลย